สามราศีดวงการงานนำโด่งฤกษ์งามยามดีในการทำผลงาน ทำอะไรก็รุ่ง ทำอะไรก็รวย คือราศีอะไรบ้างไปดูดวงการงานกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีมังกร การงานเป็นเวลาที่ดีอยากเสนออะไรรีบเสนอ มีโอกาสสมหวังมีผลต่อการเงิน ราศีมีนการงานลุยได้เลยเต็มที่ได้รับการสนับสนุนดีจากหัวหน้ารวมถึงคนในครอบครัว ราศีเมษการงานถือว่ากลับมาน่าพอใจอีกครั้ง เริ่มได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด ดอทคอม
แผ่นทองวัดแชกงหมิว วัดดังในฮ่องกง ความศักดิ์สิทธิ์เรื่องของกังหันลมที่พัดพาเอาสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต ชื่อว่าการหมุนกังหันกลับทิศจะช่วยหมุนชีวิตพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี พกแผ่นทองไว้ในกระเป๋าสตางค์หลังบัตรประชาชนจะปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป เสริมสิริมงคลชีวิต และเรียกทรัพย์เงินแสนเงินล้าน สนใจโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า